สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเมิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กับผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องเฮามารวมบุญสังฆทาน วัดบ้านดู ตำบลดูอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ พาพี่น้องเฮาไปร่วมงานบุญสังฆทาน ตามชนบท ของอำเภอราศีสไลย บ่อยากว่าหลายย้ายห่างพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย พี่น้องไป ป้าดพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องสาธุชนกำลังทยอยเข้าสู่วัดบ้านดูตำบลดู อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อนา มื้อนี้มาฮอดแล้วเด้อครับผมลุงแสงบ้านนามาฮอด วัดบ้านดูตำบลดูแล้วสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งไปส้ม บุญมหาสังฆทานตำบลดูตามชนบทไทยเพื่อไม่เสียเวลาไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไป สวัสดีครับ อ่ามีร้านค้านำเนาะ เนาะ
กินก่อนผลไม้
โอ้ใส่กรอก พี่น้องขนมนมเนยครับ เจ้าภาพโรงทานเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตครับคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้ามาแจกขนมซื้อขนมยังครับป้า
ข้าวโพด
อ๋อ อยู่อยู่บ้านดูบ่หรือบ้านไหนครับ บ้านน้องงงโอ้มาไกลเนาะ
นั่นแหละแต่ว่าพ่อเพิ่นอยู่บ้านดูนี่แหละ
ครับครับ อ๋อขออนุโมทนาบุญนะป้าเด้อที่มาเป็นเจ้าภาพโรงทานมาแจกจ่ายขนมให้พี่น้องเฮาชาวตำบลดูกินได้ทานนำกันครับพี่น้อง ครับกับผมลุงแสงบ้านนาพาเลาะพาชมครับพี่น้อง มาทางพี่ครับพี่น้องป้าดเจ้าภาพโรงทานนั่งแต่เป็นเช้านะครับพี่น้อง
แล้วก็เต้นตั้งแต่ไฟจะออกมา
คุณป้าได้ยังเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ก๋วยจับจ้า
ขอโทษเด้อพี่น้องนี่แหละครับก๋วยจับ
จ้า
ของพี่น้องชาวตำบลดูครับ
ก๋วยจับขายดีขายดีค่ะจนเหลือเกินค่ามัน
ครับครับ ขออนุโมทนาเจ้าป้าเด้อขออนุโมทนาบุญนำครับขออนุโมทนาบุญเจ้าภาพโรงทาน ผู้ที่ใจบุญใจกุศลใจศรัทธา
มาจากไสน้อยท่านยูทูบ
กับผมลุงแสงบ้านนาช่องน้อยๆครับพี่น้อง YouTube ครับครับ
ยูทูบ
ยูทูบเบอร์ครับผม
เออช่องใดช่องใด
ช่องลุงแสงบ้านนาครับกดติดตามนะครับเด้อครับผมลุงแสงบ้านนา
อ๋อ แสง ลุงแสงบ่
ลุงแสงบ้านนาครับ
ลุงลุงแสงบ้านนา
ครับผมครับผมอยู่บ้านลุงหมกอยู่วัดเมืองคงครับผม ครับครับ มาพบมาพ้อกับผมพาพี่น้องเฮามาชมเด้อครับเด้อครับ ขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตสัมผัสพี่น้องเฮาพี่น้องมาแจกจ่ายหยังพี่น้องและกินมื้อนี้ครับผม มีขนม
ลูกชิ้นขนมค่ะ แล้วก็
มีขนมมีน้ำมี โอ้ยมีแต่ของแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเบิ่งครับ อาหารของคนไทยครับพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ พี่น้องทางฝั่งไทยเป็น ขออนุโมทนาบุญครับผมครับครับพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะผู้ใจบุญใจกุศลมีแต่พลลอยงามๆครับเจ้าภาพขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับขอเจริญเรื่องก้าวหน้าครับ กับผมก็ขอ พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งลอยชมครับพี่น้องน้องทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้อบายดีป้าบายดีได้หยังเนาะป้าเนาะมาจะเป็นเจ้าภาพ โรงทาน ผมให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ขนมของคุณป้าเพิ่นมาแจกให้พี่น้องเฮา ขอหยุดดีมีแห้งได้ไม่ใหญ่เด้อแม่ป้าเด้อครับผมครับผม อาเจ้าภาพโรงทานเจ้านี่เต็มโต๊ะเลยครับพี่น้องขออนุโมทนาบุญเด้ออยู่บ้านไหนครับป้า
ค่ะ
อยู่บ้านไหนครับ
บ้านนี่แหละค่ะ
อ๋ออยู่บ้านดูเนาะ อาถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พอได้ได้รับบุญถุงใหญ่นี่แล้วอิ่มอยู่สองมื้อมีปลากระป๋อง
พี่นันทนาการจากคุณคุณเทียนทองสุภาพคนอยู่เมืองนอก
อ๋อ
โทรมาให้เฮ็ดจังซี่ให้
ครับ อยู่กรุงเทพบ่ครับ
คนอยู่เมืองนอกค่ะอังกฤษประเทศอังกฤษ
โอ้ ครับเจ้าภาพอังกฤษเด้อครับเด้อเป็นไปทำงานต่างประเทศต่างแดนครับเพิ่นก็ใจบุญใจกุศลใจศรัทธา เพิ่นฝากไอ้ปัจจัยให้พี่น้องเฮามาซื้ออาหารการกินมาแจกจ่าย ร่วมงานบุญสังฆทานทางวัดบ้านดูขออนุโมทนาบุญนะบ่าเด้อขออนุโมทนาบุญครับ อย่าลืมเด้อกดติดตามลุงแสงบ้านนาช่องน้อยๆครับพี่น้อง มาทางที่วัด
หมดแล้วค่ะไอติมหมดแล้วเด้อค่ะ
อ่าแจกจ่ายหมดแล้วเนาะขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญด้วย อย่าลืมเด้อกดติดตามกดติดตามนะครับช่องน้อยๆครับลุงแสงบ้านนาป้าดสวัสดีครับป้าสวัสดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าด ขนมก็หลายนะครับ เจ้าภาพก็มีทุกคนงามๆเนาะ <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสครับพี่น้องเจ้าภาพลงท่านเฮา เอาไปทางพุ่นครับพี่น้อง
ไปทางนู้นดูไหม
มาในเต็นท์ครับ พี่น้องเฮาหลายครับ ขอโทษขออภัยอีกทีเด้อ ขอโทษขออภัย ภาพอาจจะบ่แจ้งบ่ใสเท่าที่ควรเนื่องจากว่ามันมืดครึ้มแน่ครับในนี่ ครับพี่น้อง มารวมบุญรวมกุศล เพราะว่าพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลนะครับ อ่าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้อป้าเด้อที่มาร่วมบุญกุศลนะครับ มาร่วมทำบุญให้นำกันมานี่
พ่อช่องไหนล่ะพ่อ
ช่องน้อยๆครับป้าช่องลุงแสงบ้านนาครับลุงแสงบ้านนาเด้อ
ลุงแสงลุงแสงบ้านนา
ครับผมลุงแสงบ้านนาครับช่องน้อยๆครับครับผมครับผม
พ่อไล่
ช่องน้อยๆครับ
แม่ผู้สาวทั้งหลังนะพ่อ
ครับป้าป้ามาหลายบ่อยู่บ้านนี่บ่ครับป้า
ก็จะปล่อยพ่อ
สมปอยราศีเฮาเนาะ
ราศี
อีกจักหน่อยผมก็จะไปถ่าย YouTube คือกันครับ
ป้าใจ
ครับเพิ่นแจ้งมาเพิ่นแจ้งมา ว่าให้ผมไปถ่าย YouTube ให้แน่
มันจะปล่อยหน่อยเด้อพ่อจ๋า
ครับ
ช่องไหนเนาะพ่อ
เมื่อวานบ้านอุ้มแสงบ่ได้ไปผมไปอบรมอยู่ ไอ้อยู่โรงพยาบาลเมื่อวาน
ปล่อยหน่อยเด้อมื้อทีนึงมื้อเด้อ
ครับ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 
เรื่องที่เราผู้สาวหาย
ขออนุโมทนานะป้าเด้อขออนุโมทนาขอมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้อช่องน้อยๆครับช่องน้อยๆครับลุงแสงบ้านนาผ้าเลาะผ้าชมครับพี่น้อง ขออนุญาตเด้อป้าเด้อ ขออนุญาตเด้อผมไปนะครับไปนะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ทักพระผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังไม่เห็นเนาะขอบคุณครับคุณ พี่พรขอบคุณมากเป็นตัวแทน
ครับ ตอนนี้คนจากกำลังถึง
เออขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพได้เด้อ
เดี๋ยวนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ท่านบ่มากเขาจะคิดฮอดเออ อ่ะ โอ้ คุณเห็นว่าเราทำความสะอาดเบิ่งเล่าเนี่ย
ฮะ ไป พาพี่น้องไปเบิ่งเจ้าภาพลงทาน
เวลาสิบโมงเศษเข้าไปเนาะ
ขออนุโมทนากับเจ้าภาพลงทานเด้อสุขุสุขคนครับผมลุงแสงบ้านนาพาเลาะพาชมครับพี่น้อง ช่องน้อยๆครับพี่น้อง ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกผู้ทุกคนเจ้าภาพลงทานนะครับ ลูกหลานเฮาโอ้เป็นเจ้าภาพลงทานคือกันเนาะขออนุโมทนาบุญเด้อลูกหลานให้เขาวัดเขาว่าครับ ร่วมทำบุญทำกุศล
อ่า
ปาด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 
โอ้สวัสดีครับอาจารย์วาสนา
อันนี้อะไรครับ
โคกหนองนา
อีหยังครับเกินของ งามเจ้าภาพลงทานเนาะ
มาซอยเนาะมาซอย
อยู่บ้านนี่บ่นะ
แม่ค่ะ
อ๋อขออนุโมทนาบุญนำเด้อลุงแสงบ้านนาพาเราพาชมครับพี่น้อง
แต่
มีขนมหลายอย่างครับพี่น้องเจ้าภาพลงทาน อย่าลืมเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมลุงแสงบ้านนาช่องน้อยๆครับพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะมาชมครับ บุญสังฆทานนะครับเด้อ มีอย่างนะครับนี่ลุง
ทุเรียน
สมคิดที่มาครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขออนุญาต
ขอบคุณ
อ๋อขอ ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ
ที่พันงามท่านคุณครูสำราญเนาะ
บ่ท่านได้แจกอยู่เนาะ ตอนนี้ก็บ่ท่านแจกครับพี่น้องเฮา
มหาสังฆทาน วัดบ้านดูตำบลดูราศีสไล อ่า อ่าพาคนที่ก้มน้ำเฮาเด้อ
บายดีเด้อป้าเด้อบายดีบายดีโอ้ไอ้ไอ้หยังก็เอิ้นป้า
เฮ็ดเก้าอี้ไปหกร้อย
เออคาตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ จังสี่ก็แจกได้พี่น้องเฮามีคามีตะไคร้เด้อครับพี่น้องเฮา มารวมบุญรวม
อ่า
กุศลนำกันครับพี่น้อง
นี่คือ
แม่ยายตู้คือได้ไปอยู่ทางหลัง
เออ ทำเป็นแจ้ง
สบายดีเด้อป้าสบายดีครับสบายดีครับสบายดีครับป้าได้หยังเนาะมาแจกป้า บ้านดูเนาะอย่าบ้านดูเนาะครับครับ
โอ้ ลูกสาว
ขออนุโมทนาบุญเด้อป้าเด้อขออนุโมทนาบุญด้วยครับผม
ของคุณถาวร พันศักดิ์ ครับแล้วก็ได้น้ำมาซอย
ลง YouTube ช่องน้อยๆครับพี่น้องเฮาอย่าลืมติดตามเด้อป้าเด้อ
รถหนึ่ง โอ้ เอาช่วยภาษาจะเทพวร
ลง YouTube ครับ
ช่วยด้วย
ยูทูบเบอร์
เออหาช่วยด้วยเนาะ
อย่าลืมติดตามเด้อ
อ่าเป็นน้ำมาซอยเนาะโอพร
ครับผมลุงแสงบ้านนาครับช่องลุงแสงบ้านนา
อ่า
ช่องน้อยๆครับ
น้ำมา เดี๋ยวก่อนรอที่รอพระพุทธเจ้าดีก่อน เออ เอาครับก่อนไปลงซอยเป็นเด้อพระน้ำมาซอยโอพร
พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่ง ช่วงนี้ ในบริเวณ รอบ
เออน้ำดื่มเอาขอบคุณน้องพี่แจกไปกินของคนที่
ๆงาน บุญสังฆทานวัดบ้าน ดูตำบลดู
เอา
อำเภอราศีสไล
โอเคกินที่ว่าจะ
ต้นล่มไทรวัดล่มรื่นดีครับ
ตก ตกติดตามมาเพื่อนเนาะ เอาขอบคุณพี่น้องโอ้ย
ต้นไทรใหญ่ พี่น้องเฮาเจ้าภาพลงทาน
เสียดายเสียดายของนางบนนี้นั่นเองเนาะ
วัด
เออขาดหลอกกันครับหลอกกัน รอที่เจ้าไปรู้ว่า
ลอยจังน้อยเด้อพี่น้องลอยจังน้อยครับ
ว่า คนมักไม่เลย ลูกบ่รอเดี๋ยวว่าดีแต่ว่ามักไม่น้องแดงเนาะสิได้ลงทานน้ำเป็นบ่ล่ะ
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดีครับ
โอ้ ขออนุญาตทักทายเด้อ
เจ้าภาพลงทานโอ้จะเป็นหลายเนาะอยู่บ้านไหนนะ
บ่ อาจจะมีคนนั่งบ่ล่ะ
อ๋อโรงเรียนบ้านดูเนาะ
นี่มองนั่งไอ้พ่อเดี๋ยวไปนั่งพี่น้องเด้อเป็นของธรรมดา
ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อขออนุโมทนาบุญด้วยลุงแสงบ้านนาพาเลาะพาชมครับพี่น้อง
มันจะเป็นของเราเนาะ
ช่อง YouTube ช่องน้อยๆจะเริ่มติดตามเด้อพี่น้อง
แสงเราก็อยู่ย่ำใดโตกย่ำนั้น อ่า
อ่ะ
อาจจะมีอยู่กับลงท่านผู้ใดจะได้เองเอาเด้อ
มาทางพี่เริ่มแจกแล้วเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย ลูกหลานเฮามื้อนี้วันหยุดราชการ
เอาอยู่น้ำกันอยู่แล้วเนาะ เออพี่น้องหลายบ้านหลายทุกคนสวัสดีท่านผู้ใหญ่สุทิศเอ่อท่านผู้ใหญ่สุทิศเกิดจากวัดขอเชิญข้างในเลยครับเชิญข้างในเลยอ่าหกร้อยโต
ลูกหลานก็หลายในจักหน่อยหนึ่ง ศาลาครับผม
เออกทบ โมหนึ่งกับสามร้อยก
อ่า
ทบโมสิบเอ็ดกับสามร้อยเออ เออกองทุนอบต เออ ครับตรงนี้อบตกับน้ำมาอีกร้อยโรงเรียนหวายคำกับน้ำมาซอยอีกร้อยโต เออโอ้ยจะคือว่าจังไรเนาะนี่คือน้ำใจพี่น้อง <laughs> เออล้นหลามมาก อ่าขอต้อนรับทุกท่านบางเทีก็ขออภัยหลายๆเด้อ ฮ้อนแล้วตอนนี้ฮ้อนแล้ว <laughs> ทางอยู่ในเต็นท์ <laughs> เออสงสัยจะพร้อมเนาะที่มีทางศาสนาครับครับอ่า ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่โส เออนะ <laughs> เออท่านผู้ใหญ่โสจากบ้านแตงแซงเนาะเออขอบคุณคุณลุงทองสายสาสังครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดู เออท่านผู้ใหญ่แสงมณีโคตรเจริญ นะ อ่ะรอสัญญาณจาก คณะกรรมการทายก อ่าครับเรียนเชิญท่านแดนกระแสเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ เอ่อเข้ามาข้างในเนาะเราจะได้ทำพิธีทางศาสนาต่อไป จะคงสิพร้อมเนาะท่านผู้ใหญ่เดี๋ยวรอรอท่านนายกก่อนกำลังเดินทางเข้ามา เออ
ตอนนี้เราทำนอกไม่รอดเด้อพี่น้อง
เอ่อถือว่า ได้รับเกียรติจากท่าน เอ่อแดนกระแสงเนาะวันนี้ ทางพิธีทางสงฆ์ก็พร้อมพระ เออเอาเข้าไว้ก่อนเนาะเราจะเข้าสู่พิธีทางศาสนา เอ่อขอกราบนมัสการ เอ่อท่าน พระครูสิริบุญยกิจและคณะสงฆ์ทุกรูปไม่ว่าจะเป็นรองเจ้าคณะอำเภอราศีสไลยท่านพระอาจารย์สมชายเนาะ อ่า ครับ บัดนี้คงจะได้เวลาเนาะอันเป็นมงคลเลิศแล้ว เอ่อทางพระคุณเจ้าก็คงจะพร้อมแขกผู้มีเกียรติก็คงจะพร้อม ลำดับต่อไปจะเข้าสู่พิธีทางการ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อารัธนาศีลพร้อมกัน มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมานักุศล ธัมมานาพยากตา มาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาทุกขายเวทนาย สัมปโยตาธัมมา ทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาวิปากานานุปาดานิยาธัมมาสังกิเลสสัง สิการธัมมานาสังกิเลสสังกิเลสิการธัมมานาสังกิเลสสังกิเลสิ ธัมมาสัมปิตากัสัมปิจาราธัมมาสัมปิตากัมปิจา ขาสังกตาธัมมาตาสเนนะปหาตาปาธัม ภาวนายปหาตาปาธัมมาเนปตาสเนมนะภาวนายปหาตาปา มาตาสเนนะมหาธัมมานุปาทิโน นะเจตาธัมมานานาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาปฏิตาธัมมานาธัมมานานาคตาธัมมานา ปัจจุปันนาธัมมานาธัมมานาตา
ครับตอนนี้เจ้าภาพลงทางกำลังรอเวลาครับพระคุณเจ้า ทำพิธีอยู่ครับอีกบ่โดนนะครับเด้อ อีกบ่โดนครับพี่น้องเจ้าภาพลงทานจะได้แจกจ่ายพี่น้องเฮาได้กินได้ทานกันครับพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อเจ้าภาพลงทานทุกท่านทุกผู้ทุกคน ที่เสียสละเวลามีค่าซื้อขนมนมเนยมาให้พี่น้องเฮารับประทานมาร่วมบุญสังฆทานในมื้อนี้ทุกคนครับผม
โดยธรรม
น้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
น้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
มัตตกะภัตตาหาร
มาทกะภัตตาหาร
บังสกุลไตรจีวร
บังสกุลไตรจีวร
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งสังฆทานบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่ออุทิศ
เพื่ออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ไปให้แด่พระครูอดุลกิจกาลี
พระ และให้แก่พระครูอดุลกิจการ
พระครูสิริธรรมประกาศ
ี พระครูสิริธรรมประกาศ
พระครูธีระสุวรรณคม
พระครูธีระสุวรรณคม
พระอธิการดี
พระอธิการด
พระอธิการสำลี
ี พระอธิการสำริด
พระสมพรโชติโก
พระสมพรโชติโก
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
ถ้าท่านมีทุกข์
ถ้าท่านมีทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านสาธุ สาธุอ้าว
สาธุ
ตอนนี้
สาธุ
กำลังถวายปัจจัยแด่
เราท่านทั้งหลายอ้าวยกขึ้นเลย
คณะ ถวายภัตตาหารเพลพี่น้อง
เออ คือ เออท่านนายกแดงเจือแสงท่านบุญมีสุรโคตรอดีตสมาชิกวุฒิสภา
ก็เป็นว่าเสร็จพิธี
เออ
ถวายภัตตาหารเรียบร้อยแล้ว
เออเอา
ครับกับผมลุงแสงบ้านนา
ทันแล้วเราก็กลับมานั่งมองเกาแสง
ขอ ยุติคลิปเอาเพียงเท่านี้
เออ
ขอพี่น้องเฮา
เชิญเข้ามานั่งเลยหลังจากนั้นทางท่านพระคร
อยู่ดีไมู่แห้งสุขสุขคน
เอ่อ พระครูสิริพุญญกิจเจ้าคณะอำเภอศิลาราชท่านพระมหาสมใจ
รับมื้อนี้ ผมลุงแสง ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องสุขสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้องบ๊ายบาย
เอ่อเจ้าคณะอำเภอ ราศีสไลเนาะ เอ่อแล้วก็คณะสงฆ์ทุกรูป อ่า แต่ทั้งนอกแล้วเบิดแล้ววะ